อืม นี่คือต้นน้ำแม่กำปองนะคะ วันนี้เราจะมาพักที่บ้านต้นน้ำ อืม แวะมาทานกาแฟก่อนนะคะ
Hello, everybody.
<laughs>
ขึ้นยัง
ป๊า
ฮะ
นะ
ค่ะ
ห้องห้องอาจจะไม่ได้กว้างมากนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
รีวิวนะคะ ฮ่อมดอยเป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นที่พักด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวที่พักนะคะ เป็นหลังแรกนอนได้สามคน แต่ถ้าสองคนก็จะขึ้นไปพักด้านบนนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าที่พักมีลำธาร มีบาร์ อืม ว้าว ที่พักคืนนี้นะคะ จะมีเตียงแล้วก็เตียงเสริมนะคะ ที่แม่กำปองที่พักตรงนี้จะไม่มีแอร์ ไม่มีทีวีนะคะ โอเค ห้องพักหอมมาก สะอาดด้วย โอเค นี่จะเป็นโซนของห้องน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น โอ้ หอมจริงๆ ดูจากในรีวิว เขาบอกว่าที่พักที่นี่สะอาดหอมแล้วก็เงียบสงบ มีเสียงน้ำลำธาร นี่นะคะ นี่บริเวณนี้ก็จะเป็นลำธาร เป็นป่า อากาศดีมาก มีอาหารเช้าก็จะเป็นข้าวต้มไก่เห็ดหอม แล้วก็ ซาโมซ่าพร้อมผลไม้ ข้าวต้ม ตรงนี้จะเป็นมุมชากาแฟนะคะ แล้วก็ตอนเย็นถ้าสนใจก็สั่งหมูกระทะทานได้ นี่หมูกระทะ ชอบที่สุดเลย ลำธาร น้ำเย็นมากเลยค่ะ เมื่อกี้ลงไปจุ่มเท้าเล่น น้ำอาจจะไม่มากนะคะ ช่วงนี้มาพักช่วงเดือนเมษา
อะไรเงี้ยค่ะเพราะมันเดินเข้าป่าเนาะ
อืม
มีความพร้อมนิดนึง
คาเฟ่
เออตรงนี้มืดนะ
อะไรคะ?
มืดนะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาเดินเข้าป่าเนาะ
อืม
มีความพร้อมนิดนึง
คาเฟ่
เออตรงนี้มืดเลย
อะไรคะ
มืดเลย
นะ
อืม
ห้องห้องอาจจะไม่ได้กว้างมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
รีวิวนะคะ ฮ่อมดอยเป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นที่พักด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวที่พักนะคะ เป็นหลังแรกนอนได้สามคน แต่ถ้าสองคนก็จะขึ้นไปพักด้านบนนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าที่พักมีลำธาร มีบาร์ อืม ว้าว ที่พักคืนนี้นะคะ จะมีเตียงแล้วก็เตียงเสริมนะคะ ที่แม่กำปองที่พักตรงนี้จะไม่มีแอร์ ไม่มีทีวีนะคะ โอเค ห้องพักหอมมาก สะอาดด้วย โอเค นี่จะเป็นโซนของห้องน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น โอ้ หอมจริงๆ ดูจากในรีวิว เขาบอกว่าที่พักที่นี่สะอาดหอมแล้วก็เงียบสงบ มีเสียงน้ำลำธาร นี่นะคะ นี่บริเวณนี้ก็จะเป็นลำธาร เป็นป่า อากาศดีมาก มีอาหารเช้าก็จะเป็นข้าวต้มไก่เห็ดหอม แล้วก็ซาโมซ่าพร้อมผลไม้ ข้าวต้ม ตรงนี้จะเป็นมุมชากาแฟนะคะ แล้วก็ตอนเย็นถ้าสนใจก็สั่งหมูกระทะทานได้ นี่หมูกระทะ ชอบที่สุดเลย ลำธาร น้ำเย็นมากเลยค่ะ เมื่อกี้ลงไปจุ่มเท้าเล่น น้ำอาจจะไม่มากนะคะ ช่วงนี้มาพักช่วงเดือนเมษา